Legend when they
สวัสดีครับผมอยู่กับผม MaxNus นะครับผม อ้าว ลืมบทอะ ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผม MaxNus ครับผมนะ วันนี้เราก็มารีวิวadd-on ไฟ ไม่ใช่ Dead by Daylight ครับผมนะ ก็ อันนี้ค่อนข้างจะสวยมากเลย ผมไม่เห็นแล้วผมก็รีบหยิบมาให้ดูกันเลยนะครับผมนะ ซึ่ง ผมหาไปนานก็ไม่ใช่อะไรนะครับผม ไม่มีอะไรจะทำครับ คือค่อนข้างที่จะแบบ ทำคลิปเล่นเกมอื่นก็ไม่ค่อยมีคนดู ทำคลิป Minecraft ก็มันไม่ค่อยมีอะไรน่าจะลงสักเท่าไหร่ ก็เลย รอมีอะไรเจ๋งๆมาก่อนแล้วค่อยมาทำนะครับผมนะ ก็ อันนี้ก็เป็น add-on Dead by Daylight นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย อันจากอันนี้ก่อนแล้วกัน perk ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นนะ แต่ จะลอง แต่พออ่านได้อยู่ Borrow Time tier 1เวล1อ๋อ สร้างเกาะบอกวิ่งไว อันนี้ล่ะ กระโดดเบา กระโดดลอยตัว ตกจากที่สูงไม่เป็นไร อันนี้ เพิ่มหัวใจฮิว Dead Hard วิ่งไว ไวมาก สปรินต์ เหมือนกัน แต่เนี่ยมันจะวิ่งไวกว่าน้อย เล็กกว่าเล็กน้อย น้อยกว่าเล็กน้อย แต่ว่าจะเพิ่มฮิว อันนี้ฮิวบวกเกาะ ก็น่าจะเหมือนกันทุกเลเวลเลยนะ ก็มีทั้งหมด3เลเวล อันนี้คืออะไร Unbreakable ช่างมันแล้วกัน ต่อไปมาดูที่กล่องอาวุธบ้าง อาวุธ H H H มองไม่เห็นเลยมันคืออะไร skin ดูแปลกๆไปก็ไม่ต้องอะไรนะครับผมนะก็ทำ skin หายก็เลยทำ skin ใหม่ขึ้นมาแบบนี้ ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมสำหรับใครชอบแบบสีเหลืองก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะหรือใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ เริ่มที่ดูที่อาวุธต่อเลยดีกว่าพูดบ้างจริง อันนี้คือค้อน เจ้าแขนตอนถือยังเลย ชึบ setting ไม่อันนี้มองเลยกันละโอ้ นี่ต่อไปขวาน เท่มาก ต่อไป เลื่อยไม้แบบ ไม่ออโต้ โอเคต่อไป มีดอะไรสักอย่าง ต่อไปมีดทำครัว kitchen คาไนช์ ต่อไปมือเปล่า ไม่ใช่ละ อะไรครับเนี่ยอันนี้ก็ INH7 คืออะไรอ่ะหมัดเป่าแล้วแรงเลย ช่างเถอะ มากลับปกติ ลองให้นี่เสียไป <laughs> อันเล็กจิ๋วเดียวเลยเราต้องถือเองใช่ไหมล่ะ ลองหาม็อบมาโจมตีดู นี่โอเคนี่เลยเรื่อยเยอะๆเราชื่อ เหมือนจะไม่ค่อยแรงเลย ไม่ค่อยแรงเลย โอเค เก็บ ท้องฟ้ามืด สเตย์ต่อไป อุปกรณ์เหรอเขาเรียกว่า object หรือว่าอะไรวะ นั่นแหละของที่อยู่ใน Dead by daylight นั่นเองก็เริ่มจาก อันแรก อะไรเนี่ย ออกไป เริ่มจากชิ้นแรก generator ก็เครื่องปั่นไฟใช่ไหมล่ะ มันเหมือนรถไถเลย <laughs> เอ้ยแต่เหมือนในเกมเลย ไม่เคยเล่นนะ แต่เคยดู มันปั่นยังไง ช่างมันเถอะ ต่อไป rocker ตู้ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาได้ด้วยยังไงล่ะ แต่ไม่มีแอนิเมชันนะ โอเค ไม่มีแอนิเมชันการเปิดปิดตู้นะ อุ้ย โทษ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 ไม่ได้หรอ มันเป็นแค่ generator แล้วจะโทษมันทำไม ได้อยู่ที่ ต่อไป multiple hook อ๋อ เครื่องแขวนคอนั่นเอง เฮ้ย แต่อันนี้แบบอันที่อยู่ห้องใต้ดินใช่ไหมล่ะ เยอะๆ แล้วก็ single hook ธรรมดา นี่ เฮ้ย ยังสวย ก็ เอาสำหรับคนเอาไปทำ map ก็ได้เลยนะเนี่ย แขวนคอ เอื้อ เออ น่ารำคาญจริง โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้แล้วนะ เฮ้ย โอ้ เพิ่งเห็นนะมีไฟหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ Goodbye and good luck see you next time ครับผมนะ ฮะ มาไวไปไวไหมล่ะ ไปแล้วครับ เจอกัน